สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับน้ำพันอีกแล้วนะคะ กับ Channel Punch little girl ก็ในวันนี้นะคะเราเนี่ยก็จะมาทำ Glow up vlog Glow up vlog ของเราในวันนี้ก็คือ วันนี้น้ำพันอะจะเปลี่ยนลุคตัวเองก็คือจะไปตัดผมใหม่ คือช่วงเนี้ยน้ำพันอะติดซีรีส์เรื่องหนึ่งมากคือแบบชอบมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือซีรีส์เรื่อง Nevertheless นั่นเอง แล้วคือแบบว่าชอบทรงผมนางเอกมาก ก็เลยแบบเอ้ยดูแล้วแบบอยากตัดตามอะไรอย่างเงี้ย หรือที่ทุกคนเนี่ยจะเรียกกันว่าทรงผมยูนาบีนะคะ แล้วเราชอบมากเราก็เลยแบบอยากตัดตามนะ โอเคก็ไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปร้านตัดผมกันเลยดีกว่า เย้ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้ว นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าม้าซีทรูแล้วก็ตัดแบบอย่างนี้ คือเราเอาเลฟของฮันโซฮีรูปนี้ให้ช่างดูเลยนะคะ แบบนั้นเลยแล้วก็ตัดแบบนั้นนะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปอ่ะเราจะย้อมผม แต่ว่าตอนนี้สั่งน้ำยาย้อมผมไปแล้ว แต่ว่ายังไม่มา แต่คือไม่รู้ว่ามันจะติดไหมนะ เพราะว่าเราตั้งใจว่าเราจะไม่กัดสีผม แต่จะบอกว่าเราอ่ะไม่เคยทำสีผมเลย แล้วเราไม่กล้ากัดผมเพราะว่าเรากลัวผมเสียนะ ก็เดี๋ยวยังไงเจอกันอีกทีตอนที่น้ำยาย้อมผมมาส่งนะคะ เราก็จะมาย้อมกัน ตอนนี้ยาย้อมผมก็มาถึงแล้ว ก็เราจะย้อมเป็นสีนี้เลยนะคะ นี่นะก็คือถ้าเราผมดำเนี่ยจะได้สีออกมาแบบว่าเป็นประมาณนี้ แต่ว่าถ้าผมที่กัดแล้วหรือว่าสีผมที่สว่างเนี่ยจะได้สีผมออกมาแบบว่าประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปย้อมกันเลยดีกว่า จริงนี่ก็คือผมที่เราไปไดแล้วก็หนีบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็ไม่ติดเพราะว่าเราไม่ได้กัดนะ แต่ว่าสีผมเราอ่ะมันอ่อนลงจากตอนแรกไปนิดนึงอยู่นะ ตอนที่เราไปอยู่ในแสงสว่างเนาะมันก็จะเห็นตรงนี้ค่อนข้างชัดนะคะ ตรงโคนๆอะไรแบบเนี้ย ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปทำเล็บกันที่ไปทำได้เนี่ยก็เพราะว่าตอนนี้โรงเรียนอะให้เรียนออนไลน์แบบยาวๆเลยนะคะ โรงเรียนไม่สามารถเปิดได้แบบเปิดแบบมาเรียนที่โรงเรียนได้ เย้ ตอนนี้ก็ไปทำเล็บมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว คือชอบมากคือแบบดีมาก เขาทำสวยมากเลย สวยมากจริงๆ ทุกคนดูแล้วเล็บเราก็สั้นมากๆนะคะ ตอนนี้ เพราะว่าเราไม่ได้ไว้ยาว คือร้านเนี้ยพันเคยไปทำมาแล้วรอบนึงด้วย แล้วคือแบบทำดีมาก รอบนี้ก็ทำดีสวย รู้สึก happy มากกับลายเล็บ ก็เดี๋ยวเรานะคะจะมาแต่งหน้ากัน เดี๋ยวเราจะมาลองแต่งลุคที่แบบว่าไม่เคยลองแต่งด้วย เริ่มจากทาคอนซีลเลอร์ก่อน คือปกติอะน้ำพันจะใช้เป็นของ Sis to Sis ใช่ไหมคะ อย่างที่พันเคยแบบว่ารีวิวไปในหลาย ๆ คลิปที่พันแบบว่าแต่ง everyday look อะแล้วคือพันใช้ Sis to Sis หมดไปแล้ว ก็เลยใช้เป็นตัวนี้แทนไปก่อน ตัวนี้ก็เป็นของ Clear Note นะคะ ต่อไปก็เดี๋ยวเราจะมาทาตากัน เราจะทาเป็นสีนี้นะ เราจะแต้มแบบขาวๆ อันนี้ตรงหัวตานิดหนึ่ง ทาตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อมาเราจะมากรีดอายไลเนอร์ นี่ก็จะเป็นข้างที่เรากรีดแล้ว แล้วก็ข้างที่ยังไม่ได้กรีด ต่อมาก็จะทาแป้ง คือเราลืมทาแป้งจริงๆ มันต้องทาตั้งแต่ตอนที่เราทาคอนซีลเลอร์แล้ว <laughs> ต่อมาก็จะมาดัดขนตากัน แล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะ ปัดแก้ม ต่อไปก็จะมาทาปากตัวนี้ที่ชอบใช้เลยนะ เครื่องหนีบผมเราใช้เป็นของ Panasonic นะ เดี๋ยวพันขอม้วนหน้ามา คือมันชี้มากเลย ม้วนแค่แบบว่านิดเดียวพอนะคะ เพราะว่าถ้าม้วนไปถึงตรงเนี้ยคือมันจะแบบงอนมากเลย เสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็น finish look ของเรา ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิป Glow Up Vlog ในวันนี้ ก็คือสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราได้แบบว่าทำอะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ อย่างเช่นการย้อมผมที่แบบว่าเราไม่เคยทำมาก่อน แล้วก็ได้แบบว่าไปตัดผมแล้วก็มีหน้ามาด้วย โอเคค่ะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้น้ำพันด้วยนะคะ บ๊ายบาย